สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีคณะอาจารย์น้องๆ แล้วก็เพื่อนๆ CABU กันทุกคนเลยนะครับ พี่เกมนะครับ CABU 62 นะครับ วันนี้อยากจะมาสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะครับ ขอให้มีความสุขในปี 2023 นี้นะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะครับ ขับขี่ปลอดภัยด้วยนะครับยังไงอย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ เป็นเรื่องสำคัญนะอย่าลืมเลยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่มี passion ในปีหน้าลองตั้ง New Year Resolution ดูนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ อะไรที่ไม่ดีในปี 2022 ขอให้ทิ้งไปนะครับ อะไรที่ทิ้งไม่ได้ก็เอามาเป็นบทเรียนนะครับ สอนตัวเองในเรื่องถัดไปนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลย ยังไงสวัสดีปีใหม่ แล้วก็take care ตัวเองกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีชื่นบาน ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้วที่แล้ว